สวัสดีครับพบกับ Zerzis นะวันนี้เรามาเล่นเป็นเจ้า lrizah กันนะครับผมมาดูกันว่าผมจะเอาตัวรอดได้หรือเปล่านะซึ่งกฎของผมก็คือล่าสัตว์ที่เป็นผู้เล่นด้วยกันเนี่ยห้าคนนะครับแล้วก็กินเนื้อจากสัตว์ที่เป็นผู้เล่นก็คือกินเนื้อจากผู้เล่นอย่างเดียวนะครับแล้วก็ในแต่ละคืนเนี่ยต้องเปลี่ยนที่อยู่ในทุกๆคืนนะครับ เดี๋ยวมาดูกันตอนนี้ผมอยู่ที่ jungle นะด้านซ้ายเรามี จิโอทาล็อกนะครับ ต้องมาคุกโคลนก่อน ตอนนี้เลือดเราน้อยมากเลยนะไม่สามารถที่จะบวกกับใครได้นะเพื่อนๆการจับคู่นี่คืออะไรเฮ้ย เฮ้ยตัวอะไรอะตัวอะไรไม่รู้นะ กิ้งลงไปข้างล่างนู่นน่ะ แล้วผมจะไปกินเนื้อจากใครวันนี้ เฮ้ย อันนี้ถือว่าเป็นเนื้อจากผู้เล่นหรือเปล่าเนี่ย ใช่นะผมคิดว่าใช่ ต้องใช่แน่ๆทุกๆคืนเราจะต้องมีการเปลี่ยนที่นะฮะ เรียบร้อย สู้กันในพงหญ้าเหรอครับแตกหนึ่งครับแตกหนึ่งโอ้ข้างล่างมี ตัวอะไรไม่รู้นะฮะ ขนขาวมันก็เล่าเลยนะเฮ้ยข้างล่างมันบวกกันแล้ว ข้างล่างมันพาลงน้ำแล้วเพื่อน มันคาบลงน้ำ มันคาบลงน้ำแล้ว อ้าวบั๊ก เฮ้ยมีตัวมีตัว เรียบร้อย <laughs> เคนดิวมันมาครับเคนดิวมันมา เรียบร้อยแตกหนึ่ง สวยงาม ข้างหน้าตัวอะไรวะนั่น บ้านั่น มันจะเอาเราให้ได้ครับมันจะเอาเราให้ได้ ตอนนี้เราอยู่ในโซนหิมะนะผมต้อง มุ่งหน้าไปด้านบนนะครับ ผมบินมาอยู่ดีๆก็เจอก็อดซิลล่านะว่าจะลงไปเจอสักหน่อยนะครับ โอ้โหเกือบตาย หิวน้ำนะครับว่าอยู่ เรียบร้อย แตกหนึ่ง กินน้ำก่อน กินน้ำก่อน เราไปกันเถอะด้านบน มุ่งหน้าไปยังด้านบนกันนะครับอืมอันนั้นเป็น ที่พักของนกอะไรสักอย่างนะครับ เพื่อนๆคิดว่าผมจะไปเอาได้ไหม เรียบร้อย ผมเห็นศัตรูครับเขากำลังเล่นมินิเกมได้เลย เรียบร้อย <laughs> มีตัวเด็กน้อยกำลังมุ่งหน้ามาทางนี้ เรียบร้อย <laughs> ไม่เคยปรานีใครครับ กินแม้กระทั่งเด็กนะฮะ ไปก่อนไปก่อน แถวนี้อันตรายนะครับ เฮ้ย อันนั้นตัวหรือเปล่า ใช่นะครับ เรียบร้อย โอ้นู่นไง โอ้ตัวโคตรใหญ่ เขาเลี้ยงลูกก็อดซิลล่าอยู่ตรงนี้นะฮะ เต็มไปหมดเลย โอ้โห ดูดิ เป็นขโยง จังหวะนี้ผมเจอตัวกำลังกินเหยื่ออยู่นะ ได้การแล้วผมก็เข้าไปจัดเลยนะครับ เรียบร้อยนะครับ แตก เรียบร้อย แตกสอง อุ้ย เรียบร้อย เรียบร้อย เอ้า เรียบร้อย และตอนนี้เราโดน acid rain ด้วยนะครับ ฝนพิษด้วยนะฮะตอนนี้ ข้างบนเดี๋ยวผมจะมุ่งหน้าไปที่ข้างบนครับ ตัวน่าจะเยอะ ก็ค่อยบินไปนะ ไปดูซิว่ามีตัวอะไรอยู่แถวนั้นบ้างนะครับ แตกนะครับ แตกคาอากาศนะฮะตัวนั้น เฮ้ยยังไม่แตกนะ อยู่นั่นอยู่นั่น แตกสอง แตกสาม แตกสามนะครับ เดี๋ยวว่ายไปข้างบนนะครับ ว่ายทุยบินนะฮะบินข้างหน้าเราเหมือนจะเจอกับกอซิลล่าน้อยนะฮะดูซิว่าผมจะตบตัวนี้ได้หรือเปล่านะครับ เขาเห็นเราเขาเห็นเราเขาเห็นเรา เรียบร้อยนะครับ ตบก็อดซิลล่าน้อยได้นะฮะ ต้องขึ้นไปด้านบนนะครับด้านบน จะแตกกันหลายตัวแต่ว่าน่าจะเป็นตัวใหญ่นะดูจากทรงแล้ว โอ้โหใช่ครับเต็มเลย แถวนี้มีตัวเบิ่มๆตรงนั้นนะครับมีแต่ตัวใหญ่ทั้งนั้นเลยนะเพื่อน เรียบร้อย แตก ส่วนฝั่งนู้นนะไป เฮ้ยเฮ้ยเห็นทีเล็กน้อยครับ จังหวะนี้แหละ เรียบร้อย มันนั้นตัวอะไรวะนั่นเพื่อน ตัวอะไรวะนั่น อุ้ยอุ้ย โอ้โห แตก โอ้โหเพื่อนๆ โดนตัวอะไรไม่รู้นะ กัดสองทีแตกนะครับ โอเคครับเพื่อนๆ ก็คลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ใครชอบใจก็ฝากกดไลค์กด sub ให้กับ Zerzis ด้วยนะครับ ถ้าคลิปหน้าจะเป็นตัวอะไรนั้นฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้ Zerzis ไปแล้ว bye bye ขอให้เพื่อนๆมีความสุขกับการเล่นเกมครับ
Zerzis say it's funky, Zerzis say it's cool. Game review so hot it's breaking all the rules. Thumbs up, thumbs down, let the gamers drool. Zerzis got the groove, man, you ain't no fool. Loading up that battle, oh, the graphics so tight, ooh yeah, ooh yeah. Zerzis in the corner, game on, all night. Mission after mission, we be reaching new height. What's the score? Zerzis, tell us what's right. Zerzis say it's funky, Zerzis say it's cool. Game review so hot it's breaking all the rules. Thumbs up, thumbs down, let the gamers drool. Zerzis got the groove, man, you ain't no fool. eight-bit or three D, man, don't matter to me. Ooh yeah, Zerzis got the lowdown on every R P G. Co-op to the showdown, gamers all agree. Zerzis, you're the master, you're the bee's knees.